สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @GasTopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮูฮีฮาบะนะคะ วันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วนะ เป็นในทางด้านของกล่องสุ่ม ซึ่งก็ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะมาสุ่มให้ได้ดูกัน 1 ครั้ง 40 UC 10 ครั้ง 360 UC เท่านั้น แต่ก็คงจะเกลือแหละ ก็จะมีชุดแรแดง 1 ชุดนะคะ จะเป็นชุดผู้หญิงนะ แต่ส่วนหัวเนี่ยจะแบ่งเป็นแบบชายกับหญิงนะคะ ถ้าตัวละครชายใส่ก็จะเป็นวิกผมสั้น แต่ถ้าตัวละครผู้หญิงใส่ก็จะเป็นอันนี้แหละ น่ารัก สวยดี แล้วก็มีสกินกระเป๋านะคะ แครอท เวล1 เวล2 แล้วก็เวล3 มีน้องกระตุยโผล่มานะ ใหญ่มากเลยอะกระเป๋า มีสกินปืนกลนะคะ 249 สวยมากเลยอะดูดิ มันเหมือนปืนอัปเกรดนะ ดูดี แล้วก็มีสกินรถเครื่อง มอเตอร์ไซค์นะคะ นอกนั้นก็ตามนี้เลย และเขายังมีการันตีให้นะคะ เมื่อสุ่มครบ 20 และ 40 ครั้ง แต่ทุกคนดูดีๆ มันเป็นสีชมพูและสีม่วงอีกแล้วนะคะ 2 ชิ้นเลย ก็สีชมพูก็จะมีกระเป๋าเนาะ มีปืนแล้วมีคูปองนะคะ สีม่วงดูดีหน่อยก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันเดียว ก็ภาวนาเขาให้ได้ของดีๆแล้วกัน มีของน้อยมาก สุ่มก็คงจะไม่มากไม่มายเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นแต้มไก่นะ ทำไมอันนี้ไม่เป็นสีม่วงแทนวะ งง โอเคไปเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ 10 แรก ขอแบบไม่ข้ามเนาะ เพราะว่าสุ่มไม่เยอะมาก 20 นะคะ การันตีชิ้นแรก อันนี้ไม่การันตี ได้น้องเป๋ามา ได้มอไซค์ ได้มอไซค์ ยังดีที่ว่าแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ 30 นะคะ ไอ้ยะ สกินปืน 40 การันตีชิ้นที่2 ชิ้นสุดท้ายนั่นเอง แล้วลุ้นทำไม ก็คือเขาได้ของมาแล้วในทั้งกระเป๋าทั้งปืน ของมันน้อยอ่ะ แต่อยากได้ชุดน่ะ สุ่มต่อ <laughs> ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้นะ ก็สุ่มให้มันครบ100กล่องนะคะ 3,600 UC ไปลุยกันต่อ ปัง ฟุกว่าจะได้ของแดงอะไรอย่างนี้ แต่เวลาเราอยากได้มันก็ไม่ได้หรอกของอะ ปัง 60 แล้วนะ ไปต่อ 70 80 กระเป๋ามาอีกแล้ว รถมอไซค์ ปัง 90 ปืนอีกแล้ว และ 10 กล่องสุดท้ายนะคะ ไป แป้ง ไม่โผล่มาเลยวะ ทำไมมอไซค์ออกเยอะจัง คือมัน ไม่รู้อะ มันสุ่มน้อย ของมันน้อยมากอะ จริงๆราคาน่าจะสักประมาณ 30 น่าจะโอเคแล้วนะ ได้กระเป๋ามา3ใบนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแยกทีหลัง แล้วก็มีปืน M249 ได้มากี่กระบอกวะ ได้มา2บอก ก็คงไม่ใช้ แล้วสุ่มทำไมวะเนี่ย ใจอยากได้วิกผมไง แล้วก็มีมอไซค์ด้วย ลืมไป มอไซค์ก็ต้องใช้เขาซะหน่อยนะคะ ได้มา4คันเลยเหรอ บ้า คือมันไม่มีอะไรจะออกนั่นแหละ มันก็เลยให้มา กดใช้นะคะ แล้วเหมือนจะขับด้วยนะ ก็ไม่ได้ขับ เพื่อนๆสุ่มกันไปบ้างแล้วยังได้อะไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย